สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ พี่น้อง ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็สำหรับวันที่ สิบหก นะคะ พี่น้องต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ ดูดูแล้วนะคะ หลุดนะคะ พี่น้อง หลุดนะคะ หลุดหลุดหลุด หลังจากที่ เข้ามานะคะ เข้ามาติดติดนะคะ แล้วก็มาหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า เน้นรูดหกไม่มาสักหกนะคะ ไม่มาสักเม็ดนะคะ พี่น้องจ๋า ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ สิบหก นะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่ตามลาวสตาร์ด้วยนะคะ ถ้า ลาวจำปาสักนะคะ ถ้าวันไหนถ้าวันที่ สิบหก กับวันที่หนึ่งนะคะเขาหยุดเนาะเพราะว่าลาวจำปาสักไม่ออกนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าตรงกับวันที่หนึ่งกับวันที่ สิบหก นะคะ ไม่ออกนะคะ วันที่พูดง่ายๆพูดตรงๆก็คือถ้าตรงกับรัฐบาลไทยนะคะ ก็จะไม่ออกนะคะสำหรับลาวจำปาสักนะคะ ส่วนลาวลาวสตาร์ออกทุกวันนะคะ จันทร์ อาทิตย์ถึงจันทร์จันทร์ ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ แอดเพียร นะคะ พารวยนะคะ พารวยชาแนลนะคะ พี่น้อง เด่นนะคะ เด่นศูนย์กับหกนะคะ วิ่งห้า วิ่งห้าวิ่งเจ็ดนะคะ พี่น้อง เน้นรูดนะคะ เน้นรูดศูนย์นะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องจะตามหกก็ได้นะคะ พี่น้อง หกแอดก็ยังชอบอยู่นะคะ เรามาเจาะคู่ศูนย์กันนะคะ พี่น้องจ๋า เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ เอา อันนี้ต้องเป็นศูนย์เก้าสิพี่น้องเนาะ พี่น้องกลับนะคะ พี่น้อง ก็เป็นศูนย์เก้านะคะ เอาศูนย์ไว้หน้าเนาะศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะคะ ส่วนหกก็จะมีนะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ดนะคะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะ ขอบคุณนะคะทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมนะคะ ถ้าพี่น้อง ทุนหนักหน่อยนึงนะคะก็รูดนะคะรูดชัวร์นะคะเพื่อความชัวร์นะคะแต่ถ้าพี่น้องทุนน้อยนะคะมาชมตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะพี่น้อง แต่บางทีตัวเน้นอาจจะไม่มาก็ได้นะคะ ศูนย์เก้านะคะที่แอดชอบเนาะศูนย์ห้านะคะ ศูนย์หกนะคะ ส่วนหกนะคะแอดชอบนะคะหกหนึ่งนะคะ หกห้านะคะแล้วก็หกหกนะคะพี่น้อง เน้นรูดนะคะเน้นรูด ศูนย์นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะวันนี้ลุ้นรัฐบาลไทยนะคะวันนี้เข้าล่างนะคะของเราเข้าล่างอยู่นะคะหนึ่งสี่นะคะตรงๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ พี่ป้านะอาทุกท่านนะคะโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะคะก็ขอให้มานะคะสำหรับวันนี้เนาะวันที่สิบ เจ็ดเดือนห้าปีหกสี่แนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ ลุ้นได้ถึงลาวสามัคคีลาว ลาว เอช ดี ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นแนวทางเดียวกันสูตรเดียวกันนะคะพี่น้อง ลุ้นได้ยาวๆเลยนะคะ ก็แล้วแต่พี่น้องจะชอบแนวทางไหนนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็รอลุ้นรอออกนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าคลิปนี้ก็จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ